สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คนและเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางช่องเองนะครับก็จะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องนะครับการเลี้ยงปลาไหล กับกบในบ่อเดียวกันนะครับในกรณีนี้เหมาะสำหรับท่านที่มีพื้นที่น้อยนะครับแล้วก็อยาก ได้ กบ นะครับอยากได้ปลาไหลนะครับมาเป็นอาหารนะครับหรือว่าเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับวิธีนี้เหมาะสำหรับการเลี้ยงไว้บริโภคภายในบ้านนะครับหรือว่าสำหรับมือใหม่ในการทดลองเลี้ยงนะครับ สำหรับปลาไหลนี่ก็สั่งซื้อมาจากตลาดนะครับเพราะว่าในตามธรรมชาตินี่ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ พื้นที่ของบ่อนะครับก็จะมีดินนะครับแล้วก็ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำนะครับก็มีผักตบด้วย นะครับเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ ในนี้ก็จะมีกบด้วยนะครับ นะครับก็ให้เลียนแบบตามธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับส่วนของปลาไหลเนี่ยก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือน นะครับเลี้ยงไว้ สามถึงสี่ เดือนเขาก็จะสามารถ ออกไข่วางไข่ นะครับให้เราได้นะครับ วิธีการวางไข่ของปลาไหลเนี่ยก็จะมาวางไข่นะครับตรงริมน้ำนะครับ เป็นเหมือนหวอดเหมือนกับ เขียด พวกนี้แหละครับเราก็คอยสังเกตดูแล้วก็เขาจะมีไข่สีส้มเนาะเราช่วงนี้เราต้อง รีบตักออกนะครับแล้วก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ส่วนกบเองนะครับก็ นะครับถ้าเราจัดการไม่ดีนะครับไม่ว่าทั้งกบหรือปลาไหลเนี่ยเขาก็จะไปกินลูกของเขาเอง อันนี้เราก็ต้องคอยสังเกตนะครับ นะครับก็ให้เลียนแบบธรรมชาตินะครับมีหญ้ามีดิน พวกนี้นะครับผักตบชวานะครับแล้วอาหารที่ให้ก็คือเป็นอาหารกบนั่นเองนะครับปลาไหลเขาก็กินอาหารกบให้อาหารเพียงพอเขาก็กัดกินกันก็ไม่ค่อยมีนะครับปลาไหลเนี่ยก็จะอาศัยอยู่ในดินนะครับ ในดิน นะครับหรือว่าบางทีถ้าเรา เริ่มรู้ว่าเขาจะ วางไข่แล้วเนี่ย ระยะเวลาวางไข่ก็ประมาณสิงหานะครับเดือนสิงหาเราก็หากะลาหรือว่า ทำที่เป็นรังไข่เทียมนะครับที่วางไข่ เทียมนะครับเป็นกะลามาวาง นะครับตรง ริมน้ำนะครับ เราก็เขาก็จะเข้ามาไข่นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้เขาไข่โดยธรรมชาติตรงริมน้ำถ้าสมมุติว่าเป็นวอร์ดขึ้นมาครับมัน การที่เราจะตักนำมาขยายพันธุ์ต่อก็ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมต่อไปครับ